ตู้ที่จัดเลียนแบบธรรมชาติของป่าจากในฤดูน้ำหลากเพื่อจำลองถิ่นกำเนิดของปลากัดป่ามหาชัย และนี่ก็คือตู้ป่าจากมหาชัย
ก็สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง Miniature Aqua นะครับ ในรอบนี้คลิปนี้ผมก็จะมาทำ ตู้ปลากัดอีกหนึ่งใบ ซึ่ง ตู้เนี้ยเป็นตู้ที่ผมจะไม่ได้จัดเป็นไม้น้ำ แต่ว่า ผมจะจัดให้มันเป็นแนวไบโอโทปก็คือแนวแบบว่า จำลองถิ่นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตชนิดนั้นๆนะครับ ก็ที่เห็นอยู่เนี่ยมันคือผมจะทำตู้ให้ปลากัดมหาชัย ผมก็เลยได้ไปศึกษามานะครับ ว่าปลากัดมหาชัยเนี่ยเขาอาศัยอยู่ในป่าจาก ผมก็เลยจำลองว่าเป็นป่าจากเป็นตู้ไบโอโทปแบบว่าน้ำสี ชาๆหน่อยไม่ได้ใสอะไรเหมือนตู้ไม้น้ำทั่วไป ก็เลยได้ออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้ อันนี้ก็ใช้เป็นกิ่งจากแล้วก็เป็นอันนี้ลูกจาก ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าครับว่าตู้เนี้ยผมจะจัดออกมาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเคครับ แล้วก็อย่างแรกที่ผมจะใช้นะครับ ก็คือ หินพัมมิดครับ ไอ้เจ้าตัวหินพัมมิดเนี่ยมันก็คือจะเป็นหินแบบว่ามันจะมีรูพรุนแบบเนี้ย ก็คือมันจะเป็น ที่อยู่ให้กับแบคทีเรียนะครับ ผมก็จะใช้เจ้าหินพัมมิดเนี่ย รองไปด้านหลังก่อนเพื่อที่ว่าจะทำ slope แล้วก็ทำให้มันช่วยประหยัดดิน คือตู้เนี้ยปกติไบโอโทปเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังก่อนว่าเขาจะใช้เป็นดินเหนียวหรือว่าดินจากแหล่งน้ำนั้นๆนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยสะดวกไปหาเท่าไหร่ ผมก็เลยใช้เป็นหินพัมมิดแล้วก็เป็นดินไม้น้ำนิดหน่อยให้มันมีปุ๋ยแล้วก็ โรยทับด้วยทรายนะครับ ก็เดี๋ยว เราใส่หินพัมมิดชั้นแรกไปก่อนดีกว่า
จะบอกทุกคนว่าการจัดตู้ไบโอโทปเนี่ยค่อนข้างให้ความสำคัญกับวัสดุที่ใช้ เอาจริงๆดินก็ควรจะใช้ดินจากแหล่งน้ำที่เราจำลอง ซึ่งก็พูดตามตรงว่าในจุดนี้ผมยังทำได้ไม่ดีพอ เพราะว่าวัสดุรองพื้นที่ผมใช้ส่วนใหญ่ มันก็เป็นวัสดุทดแทน อย่างหินพัมมิดดินไม้น้ำเก่า แล้วก็ทรายสีธรรมชาติ แต่ถึงจะใช้ทรายสีธรรมชาติแค่ไหน คุณค่าความเป็นตู้ไบโอโทปมันก็เทียบไม่ได้กับการใช้วัสดุจากที่นั้นๆ 100% แต่เอาเป็นว่าตู้นี้ผมก็จะทำให้ดีที่สุดก็แล้วกัน เอาไว้รอบหน้าจะขอแก้ตัวใหม่
แล้วตอนนี้ผมก็ลงทรายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ผมว่า สวยเลยนะ สีทรายผมชอบมากเลย ก็ตัวนี้ก็จะเป็นทราย Black Garnet Sand นะครับ ถ้าใครชอบก็หาตามได้เลย ชื่อว่า Black Garnet Sand แล้วก็จะมีทรายบางส่วนนะครับ ที่ผมก็จะเหลือเก็บไว้ เพราะว่าเจ้าทรายพวกเนี้ยผมจะเอาไปผสมกับเศษกิ่งไม้แล้วก็ใบจากเอาไว้มาโรยหน้าทำเป็นแบบว่าทำรายละเอียดทำ detail อะไรแบบนี้นะครับ ก็ เดี๋ยว เอาน้ำมาเติม แล้วก็เอาต้นไม้มาปลูกแซมๆแล้วหลังจากนั้นก็คือจะเป็นการทำ detail เดี๋ยวยังไงไปดูกันดีกว่าครับว่าผมจะปลูกต้นไม้ในตู้นี้ยังไงบ้าง ก็ตอนนี้ตู้นี้ผมว่าปลูกต้นไม้ไปประมาณ 40-50% แล้วนะครับ แต่ว่าจริงๆตอนถ้าปลูกต้นไม้เสร็จเนี่ยผมต้องยกตู้เนี้ยเข้าไปวางที่ชั้นวางมัน ผมกลัวว่าถ้าผมปักต้นไม้ทีเดียวหมดแล้วยกไปทีเดียวอ่ะ เดี๋ยวมันจะทำให้ต้นไม้หลุดหรือว่าแบบ slope มันพังได้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอยกตู้นี้ไปวางที่ชั้นก่อนแล้วค่อยปลูกต้นไม้กันต่อ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันทีเดียวครับว่าตอนตู้เนี้ยปลูกต้นไม้เสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วเนี่ยจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ ก็ตอนนี้ตู้ของเราก็ปลูกต้นไม้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะติดปัญหาอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่า พื้นทรายตอนนี้ผมว่ามันยังดูโล่งไปก็คือมันดูสะอาดไป ผมก็เลยจะทำการเพิ่มรายละเอียดแล้วก็ดีเทลให้กับพื้นทรายด้วยพวกนี้ครับ อันนี้ก็เป็นพวก กิ่งไม้หรือว่าใบจากหรืออะไรพวกนี้ที่ผมไปเก็บมา ผมก็เอาพวกนี้มาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วก็คือเอาไปต้มเพื่อฆ่าเชื้อแล้วก็ทำให้มันจมน้ำ เดี๋ยวผมก็จะเอาตัวนี้ไปใส่ลงในตู้เพื่อเพิ่มรายละเอียดเพิ่มอะไรต่างๆให้มันดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น ก็คิดว่าถ้าทำแล้วเนี่ยถ้าเอาตัวนี้ไปเติมแล้วน่าจะออกมาดูดีขึ้น ก็เดี๋ยวยังไงไปดูกันครับ โอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้ผมว่ารันน้ำตู้นี้มาประมาณ น่าจะวันกว่าแล้วครับ ก็ จากน้ำที่มันขุ่นตอนนี้มันก็ใสขึ้นแล้วนะทุกคน จะเห็นว่าตอนนี้น้ำใสขึ้นมากเลยนะครับ แล้วก็ในตู้ตอนนี้เนี่ยก็จะมีปลาสอดแล้วก็ปลาฝูงเล็กๆที่ผมลงไปเพื่อเซตระบบนะครับปลาสอดเนี่ยก็ถือว่าเป็นปลาที่ช่วยเรื่องตู้ใหม่ได้มากเลย เพราะว่าในตู้ตั้งใหม่ส่วนใหญ่ก็จะเจอปัญหาคล้ายๆกันก็คือตัว ตัวนี้นะครับ เมือกของพวกกิ่งไม้พวกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งปลาสอดเนี่ยเขาก็จะคอยช่วยกินเมือกพวกนี้ เอาง่ายๆก็คือมันกำจัดของเสียปลาสอด แล้วพวกปลาเล็กๆเนี่ยพอเขากินอาหารกินอะไรอะครับเขาก็จะถ่ายออกมาแล้วก็ ของเสียจากปลาพวกนี้แหละครับ ก็คือจะเป็นอาหารให้กับแบคทีเรียดี แล้วก็ทำให้ระบบของเราเนี่ยมันเซ็ตตัวไวขึ้น แล้วก็สำหรับอุปกรณ์ที่ผมใช้กับตู้นี้นะครับ ก็จะมีไฟตัวนี้ก็จะเป็นไฟแบบคล้ายๆสปอตไลท์เพื่อทำให้แบบมันได้บรรยากาศมากขึ้นนะครับ ตอนถ่ายรูปตอนอะไรอย่างนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็คือเรียกว่าไฟปลูกต้นไม้อะไฟหลักที่ใช้กับตู้ใบนี้ก็เป็นของยี่นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับ รีโมทแบบนี้ ก็คือเราปรับไฟได้ เหมือนว่าจะปรับในแอปได้ด้วยนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ลอง แล้วก็อย่างสุดท้ายที่ผมใช้กับตู้นี้ก็คือ เป็นกรองแขวนนะครับ แบบนี้ แล้วก็อันเนี้ยผมก็ปรับน้ำไว้ให้มันเบามากๆเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันจะแรงเกินไป ในช่วงแรกเนี่ยผมอาจจะใช้เป็นเปิดให้น้ำมันแรงไว้ก่อน เพื่อให้น้ำมันหมุนเวียนแล้วก็ระบบมันเซ็ตตัวไวขึ้นนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยก่อนลงปลาผมก็เลยมาปรับให้น้ำมันเบาๆหน่อย ผมคิดว่าตอนนี้ภาพรวมของตู้มันก็โอเคแล้วนะครับ ก็คือน้ำใสแล้วอะไรต่างๆก็เริ่มจะเซ็ตตัวแล้ว ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะลงปลาหลักของตู้นี้เลยก็คือ นี่เลยครับ ปลาหลักที่ผมจะใช้ก็คือ ปลากัดมหาชัยครับ ก็ปลากัดมหาชัยสีที่ผมเลือกมาก็เป็นสีดั้งเดิมเลยนะครับ เป็นมหาชัยเขียว อันนี้ผมก็ได้มาจาก One Love Betta นะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะพิกัดไว้ให้ในคอมเมนต์ ก็ที่ผมเลือกเป็นปลากัดมหาชัยเนี่ยเพราะว่าความตั้งใจแต่แรกก็คือตู้เนี้ยผมจะเอาไปประกวดตู้ไบโอโทปแล้วก็เลยอยากจำลองสภาพแวดล้อมหรือว่าถิ่นที่อยู่ของปลากัดมหาชัยก็เลย เลือกทำเป็นตู้ไบโอโทปป่าจาก ก็ตามที่เห็นนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมขอน้องปลากัดไปลงตู้แล้วก็ถ่ายรูปประกวดตู้นี้ก่อน สุดท้ายนี้ก็ขอลากันไปด้วยภาพปลากัดสวยๆแล้วก็ตู้ไบโอโทปป่าจากใบนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกด Like แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
แล้วก่อนจะจากกันไปสำหรับใครที่อยากจะดูรูปตู้ใบนี้ที่ผมส่งประกวด ก็สามารถกดลิงก์ที่ description ได้เลย นอกจากนี้ยังมีตู้สวยๆอีกหลายใบให้ดู เอาเป็นว่าถ้าใครหาแรงบันดาลใจเนี่ยแนะนำเลย